ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับคุณวรัยพันธ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สามสี่วันที่ผ่านมานะครับคุณอ้อในฐานะที่เป็นลูกกตัญญูนะครับดูแลคุณพ่ออย่างดีเข้ามาใช้ชีวิตอยู่กับคนไข้ที่ค่ายของเราอยากจะให้คุณอ้อลองเล่าว่าทำไมถึงตัดสินใจมาและตัดสินใจมาเนี่ยได้รับประโยชน์มากน้อยอย่างไรที่เราไม่ได้เป็นคนป่วยแต่เราเข้ามา
ค่ะ ก็เนื่องเนื่องจากคุณพ่อเป็นไตระยะที่ห้าประกอบกับอายุเอ่อมากแล้วนะคะ การเดินทางจากกรุงเทพมาที่ขอนแก่นเนี่ยอาจจะไม่สะดวก ตัวอ้อเองเนี่ยก็ตัดสินใจอะค่ะว่าต้องมีทางเลือกอะสำหรับการดูแลรักษาคุณพ่อ ก็เลยเลือกที่จะมาเข้าค่ายรักไตกับอาจารย์หมออมร คิดว่าคิดไม่ผิดที่ที่มาเข้าค่ายเป็นตัวแทนนะคะ ถึงแม้คุณพ่อจะไม่ได้มา เพราะว่าการที่เราจะไลน์คุยกัน โทรศัพท์คุยกัน หรือว่าซูม
หรือเข้าเรียนออนไลน์เข้าเรียนออนไลน์ก็
ค่ะ อ๋อค่ะ
ได้แค่ความเข้าใจแต่สิ่งที่เราหาไม่ได้เลยคืออะไรนะครับ
ใช่ค่ะ การลงมือปฏิบัติโดยเฉพาะการเคาะไต
ครับ
ซึ่งเป็นหลักสำคัญจุดสำคัญที่เราจะสามารถประเมินอาหารปลอดสารพิษอะค่ะประเมินอาหารการที่เราจะกินอะไรรับอะไรเข้าไปในร่างกายเนี่ยให้เราเคาะก่อนและหลังการรับอาหารนั้นสำหรับอ้อเองอะมองมองภาพไม่ออกหรอกค่ะถ้าเกิดสมมติว่าจะคุยโทรศัพท์หรือว่าผ่านทางทางไลน์หรือทางซูมเราก็จะเคาะไตไม่เป็นถึงแม้ว่าเราจะมาแค่ห้าวันเนี่ยการเคาะไตเนี่ยอาจจะไม่ไม่ไม่เท่ากับผู้เชี่ยวชาญอย่างเช่นอาจารย์เนาะเคาะมาสามสิบกว่าปีแต่ว่าเราก็จะรู้ว่าตำแหน่งตรงไหนที่ถูกต้องพอสมควรที่จะเคาะไตความนิ่มความแข็ง
ที่สำคัญ ที่สำคัญคือเราได้มีโอกาสเคาะไตของคนไข้
ใช่ค่ะ
ซึ่งมีระดับแตกต่างกัน
ใช่ค่ะ
คุณอ้อช่วยบรรยายว่าเราสังเกตยังไงง่ายๆครับ
สังเกตเรื่องของเวลาเราเคาะใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยเออเราต้องดูตำแหน่งให้ถูกก่อน
ครับ
แล้วพอเราเคาะไปอ่ะเราก็ต้องจับความรู้สึกของของเราว่าที่เราเคาะไปเนี่ยแข็งนิ่มประมาณไหนเราให้เราจำความรู้สึกตรงนั้นไว้
ครับ
แล้วก็พอหลังจากที่เราหยอดยาแล้วหรือเรารับอาหารแล้วเราก็ไปกลับไปเคาะตรงจุดเดิมนิ่มขึ้นหรือแข็งขึ้นอันอันนั้นนะคะก็คือเป็นผลจากการทานอาหารแล้วก็ที่คิดว่าสำคัญมากเลยก็คือ
คุณอ้อได้มีโอกาสลองทานไข่
ใช่ค่ะ
อ่าซึ่งไข่นั้นปรากฏว่ามีน่าจะมีสารสารที่ร่างไม่ผ่านอยู่ตอนนี้การเขาการการฝึกตรงนี้เป็นไงบ้างครับ
ค่ะไม่ผ่าน ค่ะ ทำให้เกิดอย่างนี้ค่ะก็คือเอ่อคุยกันกับกับอาจารย์ด้วยอาจารย์ก็บอกว่าอันนี้เราเราได้ข้อคิดว่าเราเนี่ยไม่ควรที่จะให้ผู้ป่วยอ่ะเป็นเป็นผู้มาทดลองคนที่ไตดีเอ่อเป็นเป็นคนปกติเนี่ยควรที่จะทดลองให้กับกับผู้ป่วยเพราะว่าการฟื้นตัวการเอ่อดีขึ้นความนิ่มของไตเนี่ยจะจะดีขับออกได้ดีกว่า
การขับออก ครับ
ค่ะหลังจากการที่เราหยอดหยอดยาต่างๆแล้วด้วยอะค่ะ
ครับเราเคาะกันทุกมื้อนะครับแล้วก็ทั้งตัวเราเองโดนเคาะแล้วเราก็เคาะคนอื่นผมคิดว่าบทเรียนขนาดนี้เกิดความมั่นใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผมก็คิดว่าค่าใจของคุณอ้อที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีปัญหาแต่ก็ดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับพร้อมๆกับของเพื่อนๆทุกคนนะครับก็ก็เห็นได้ชัด
ใช่ค่ะ ค่ะก็รู้สึกมั่นใจ แล้วก็รู้สึกดีใจกับเพื่อนๆร่วมค่ายอ่ะเออที่เป็นผู้ป่วยทั้งทั้งสี่คนนะคะทุกคนต่างต่างมีความหวังนะแล้วก็กลับไปเนี่ยไม่ผิดหวังเพราะว่าอันนี้เป็นของจริงเรื่องจริงเราทำกันจริงๆในวันในวันที่เราจะเอ่อสิ้นสุดการอบรมเนี่ยทุกคนค่าไตดีขึ้นหมดค่ะไม่ใช่ว่าเฉพาะคนที่ไม่ป่วย
ครับ ครับ
คนที่สี่คนเนี่ยค่าไตดีขึ้นทุกคนจะมากจะน้อยก็ดีขึ้น
ดีขึ้นอย่างมาก อืมดีขึ้นอย่างชัดเจน
ใช่ดีขึ้นอย่างชัดเจนแล้วก็ก็เลยเป็นความหวังให้ให้ผู้ดูแลอย่างเราที่มีพ่อรออยู่ที่กรุงเทพเนี่ยถ้าเรากลับไปแล้วเราได้ทำก็คิดว่าเราก็มีความหวังค่ะที่ที่ที่จะมีค่าไตที่ดีขึ้น
คุณอ้อสังเกตถึงลักษณะทางสุขภาพทั่วๆไปที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเลือดนะหมายว่าสภาพการของแต่ละคนที่ตั้งแต่เริ่มต้นถึงวันแรกถึงวันนี้ครับ
ค่ะ อ๋ออันนี้เห็นได้ชัดเลยค่ะเอออย่างอย่างของเอ่อ มามะที่ที่มาจากทางเอ่อปัตตานีวันแรกที่อ้อได้เจอเนี่ยเออคืออ้อก็มองเอออาจจะดูไม่ค่อยมีแรงแล้วก็ไม่ไม่สดชื่นค่ะแล้วก็นั่งเออซึมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาถึงวันนี้เราเห็นเปลี่ยนแปลงจริงๆยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็เดินเดินเดินได้เร็วขึ้นดีขึ้นนะคะแล้วก็ดูดูเขามีความสุขอะค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ท่านท่านอื่นๆก็ก็ล้วนแต่ดีเขาเอ่อดีใจอะที่ว่าได้ได้ผลสำเร็จมีค่าไตที่ดีขึ้น
ก็ขอบคุณคุณอ้อมากนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์
ขอบสวัสดีท่านผู้ชมครับครับครับ
อมรด้วยนะคะค่ะขอบพระคุณมากค่ะที่เป็นทางเลือกให้กับพวกเรา
ครับ ครับผมครับยินดี
ค่ะแล้วก็เป็นทางเลือกที่คิดว่ามาไม่ผิดทางค่ะ
ครับ
ค่ะ
ยินดีครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ